อะไรเนี่ยมาถ่ายหนูทำไม แค่พูดว่าตอนเกลียดกันก็ให้รักกัน
เห็น
ตอนรักกันก็จะให้เกลียดกันนิสัยไม่ดี
เอออ่ะ อืม อืม
เป็นเรื่องของเจ้าบ้านเลยนะเนี่ย
สารเน
แต่ละแน่ไปโน่นไปจ่ายไปเรือโน่น
ได้ไปเลย
น้อยไปบอกสารแหน่ไม่ถูกไปบอกกะละแมไม่บอกว่าสารแหน่กะละแม
อืม
กะละแม
แล้วภาพกล้องสวยด้วยด้วยนะ อืม กินข้าวกับอะไรอ่ะ
ขายหมูไม่ได้กินข้าวกับน้ำพริก
เมื่อวานกินข้าวกับอะไร
จะได้สวยตอนแก่
ไม่เมื่อวานขายหมูไม่ได้กินข้าวกับอะไร
เมื่อวานกิน กินข้าวกับ หมูทอด วันนี้กินกับน้ำพริก
วันนี้ขายดีไหมคะ
ดีสามขวดเหมือนกันนะ
สามขวดเบียร์ใช่ไหมคะ
ดีดี
ลงไปเลยนะพร
อะ
เนื้อยังอยู่เหมือนเดิม เนื้อยังอยู่เหมือนเดิมแต่ดีอะหมดไปสามแล้ววันเนี้ย
ลงไปเลยขายของสะอาดสะอาดเสียงไม่เปื้อนมีดก็ไม่เปื้อน
เห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่นี่ ตลาดสดบางเจ้า
เขียงก็ยังเอี่ยม มีดก็เอี่ยมดี
สะอาดมาก อุ้ยแม่หกตก
ถ้าใครอยากสวยก็มาซื้อหมูวังเจ้าถ้าอยากสวยก็มากินหมูวังเจ้าเนี่ย เดี๋ยวจะขายหมูฝอยนะ ไปทำกลับไปทำหมูฝอย
อ่ะวันนี้ทำหมูฝอยเหรอ
โพสต์ให้มันสิ
ก็โพสต์ให้อยู่เนี่ยกำลังทำให้อยู่เนี่ย
โพสต์ขายหมูฝอยให้มั้ง
แต่ตั้งนี้ต้องการแบบนี้ก่อนทำคอนเทนต์
ใส่เนี่ยจะสร้างคอนเทนต์อย่างเดียว
เออ เออ จะเอาไหม
เสียงดังอยู่เนี่ย
เออ จะเอาไหม
เอาจ้า
เออต้อง
ขายหมูฝอยนะจ้าวันเนี้ย
พูดดีๆ
ขายหมูฝอยนะจ้า
อ่ะประกาศเลย
จะประกาศว่าไงจ้าน้อยหมูฝอยนะจ้า
วันนี้ วันนี้จะขายหมูฝอย
วันนี้ขายหมูฝอยหน้าตลาดบอกเจ้าจ้า
ช่วยอุดหนุนด้วย
สี่โมงเย็นนะคะ ช่วยอุดหนุนด้วยนะคะ
โอ โอเค
ก็เหลวเนาะ
ใครตะแหล
หนู